ขออนุญาต พูด และ ออกความคิดช่วยเหลือนะครับของ ญาติผู้เสียชีวิต ที่ ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ครับ รถเก๋งสี ฟ้าหรือสีเขียวจำไม่ได้นะครับ ที่ ผมเห็นใน Facebook นี่ครับ ระบบเบรกนะครับ มีปัญหา หรือเปล่า แต่จากภาพจาก ความรู้สึกที่มองเห็น เหมือนจะเป็นเบรก ที่ รั่วจากการ ทำจากบุคคลอื่นหรือเปล่า ด้วยการคลายน็อตออก ดูว่า ก่อนที่จะออกจากบ้านเนี่ย และ ไป ไหนก็ตามเนี่ยทิ้งรถไปที่ไหนครับ จากความรู้สึกของผู้ตายเนี่ยบอก อะไรบางอย่างที่ แปลกๆนะครับว่ามีคนที่ดีใจ ว่า บุคคลนี้เสียชีวิต ไม่อยากจะกล่าวหาหรืออะไรก็ตาม แต่อยากให้ลูกสาวนะ เข้า มีหรือเปล่าลูกสาวอยากให้ลูกนะ เข้าไปดู Facebook ของพ่อและแม่นะ เมสเสจ หรือไลน์ ที่คุยกันนะ ว่ามีการทะเลาะกันหรือเปล่า เรื่องนี้ไม่ได้สร้างความ ร้าวฉานหรือสร้างความแตกแยกกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะครับ แต่มันเป็นความรู้สึกที่อยาก พูด ผมไม่รู้หรอกครับว่าบุคคลนี้เป็นใครนะครับ หรือ เคยทำเรื่องไม่ดีกับผมก็ตามสมมุตินะครับ แต่เขาเสียชีวิตไปแล้วนะ ถ้าเกิดทำเรื่องไม่ดีเนี่ยผมก็อโหสิกรรมให้ครับ แต่ ผมไม่รู้ครับ อโหสิกรรมไปก่อน นะครับ ผมอยากให้ดู ข้อมูลการพูดคุย มันแปลกๆครับเหมือน ดีใจว่า ก็ไม่อยากจะกล่าวหาใครครับนะดูก่อนนะผม ไม่รู้จะพูดยังไงครับ คนในครอบครัวหรือเปล่าครับ สวัสดีครับ